พุทธสวัสดีครับ ผมอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมนะครับผู้คิดค้นศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานครับและเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมีตังจำกัดครับกว่า 3 ปีนะครับที่เราผลิตกระเป๋าสตางค์นะครับที่มีความเข้มขลังนะครับเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของพุทธคุณนะครับกระเป๋ามีตังทุกรุ่นนะครับเรามีเรื่องของการนำหลักของความเชื่อนะครับในเรื่องของการใช้ยันพระคาถาเงินล้านนะครับเหรียญพระพิฆเนศนะครับยันนพเทวามหาเศรษฐีนะครับเคล็ดลับของการนำแบงค์1ดอลลาร์สหรัฐมาใช้เพื่อดึงดูดเรื่องของทรัพย์และการเงินที่บริบูรณ์สมบูรณ์ วันนี้นะครับพิเศษนะครับผมมีกระเป๋านะครับที่จัดทำขึ้นมาใหม่ 3 รุ่นครับนั่นก็คือนะครับกระเป๋าพับเล็กนะครับสำหรับใช้สำหรับเหรียญสตางค์ใส่เหรียญสตางค์พกพานะครับไปใช้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เล็กและกระทัดรัดมากๆนะครับมูลค่า 1,100 บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจะบูชา และคนถามมามากนะครับในเรื่องของกระเป๋าพับกลางนะครับสำหรับ 2 ปีที่ผ่านมาพับกลางขายดีและขายหมดเร็วมาก แต่เนื่องจากโรงงานนะครับผลิตให้ค่อนข้างทำได้ยาก คุณสมบัติยังเหมือนเดิมครับมีการพับเพื่อใส่บัตร ATM นะฮะบัตรเครดิตต่างๆ ได้จำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะมีในเรื่องของช่องใส่นะครับแบงก์ดอลลาร์นะครับแบงก์เงินสดนะครับและก็เหรียญนะครับช่องเก็บเหรียญต่างๆ ที่มีเป็นพับซิปนะฮะเป็นเลาะซิปรอบนะฮะอันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้สำหรับคนที่อยากได้ใบที่กลางขึ้นมาหน่อยนะครับมูลค่านะครับ 1,999 บาทนะครับที่สุดแห่งปีนี้นะครับหลังจากที่รอคอยมากว่า 3 ปีนะครับผมได้ทำกระเป๋าสะพายรุ่นแรกขึ้นมานะครับมีขนาดกระทัดรัดนะครับสวยงามมากๆทำจากหนังชามัวทั้งผืนนะครับมี4สีเท่านั้นนะครับสีน้ำเงิน สีดำสีเบจและสีแดงนะครับทุกรุ่นมีสายสะพายให้สำหรับถือก็ได้สะพายก็ได้ ราคานะครับ 4,599 บาท ย้ำอีกทีนะครับ เรายังคงคอนเซปต์ในเรื่องของด้านในนะครับที่จะมียันพระคาถาเงินล้านแผ่นดวงนะครับที่จะเป็นเอกสิทธิ์ของคนที่ใช้กระเป๋ามีตังและมีเรื่องของแบงค์1ดอลลาร์สหรัฐเพื่อดึงดูดทรัพย์โลโก้กระเป๋ามีตังก็ทำจากทองเหลืองอย่างดีนะครับมีความหมายเกี่ยวกับพญาครุฑพญานาคที่คุณบูชาอยู่แล้ว ที่สำคัญครับกระเป๋าทั้งผืนนะครับทำจากหนังวัวแท้จริงๆครับใครที่สนใจนะครับกระเป๋ารุ่นใหม่ 3 แบบนะครับพับเล็กพับกลางและกระเป๋าสะพาย ติดต่อได้ที่ LINE แอดมีตังและ LINE แอดพรหมยานครับด่วนนะครับช้าหมดอดได้เป็นเจ้าของกระเป๋ามีตังพลังเข้มแข็งแห่งความศักดิ์สิทธิ์ด้วยพุทธคุณและพรหมคุณและเทวคุณครับกระเป๋ามีตังวันนี้ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์สำหรับสายมูมากๆใครอยากจะรู้ว่ามีรีวิวนะครับเรื่องโชคลาภการเงินการทองที่ดีแค่ไหนอย่างไร ไปติดตามได้ที่เพจของอาจารย์พรหมญาณ Official หรือช่องทาง YouTube กระเป๋ามีตังครับ ขอบคุณครับ